ครับ สวัสดีครับ ผมจอมยุทธชาย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ถ้ำพระนอนหลวงพ่อโตที่อยู่ บนเขาสุวรรณบรรพต เดี๋ยวเดินตามลูกศรไปครับ เดี๋ยวไปเจอถ้ำหลวงพ่อโตแน่ วันนี้ไม่มีไกด์มาไปเองครับวันนี้
ว้าว มาถึงแล้วท่านผู้ชม โอ้ วิวสวยมากเลยตรงนี้ เห็นหลังคาบ้าน อืม เห็นหลังคาบ้านเรือนของ ผู้คน ที่อาศัยอยู่บริเวณแถว วัดพระบาท อืม ไปมองไป วิวสวยงามมาก แถวนี้มีแต่ภูเขาเนาะ ก็เดินตามทางมาเรื่อยๆครับ มีลูกศรสีแดงบอก ถึงแล้วถ้ำพระนอนหลวงพ่อโต นี่ไงถ้ำพระนอน ถ้ำพระนอนหลวงพ่อโตแสดงว่าใหญ่นะเนี่ย โตแปลว่าใหญ่ นี่ อ๋อ โอ้ ข้างในทำไมรู้สึกเย็นจังเลยครับ
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติใช่ไหมครับ อ๋อ นี่เหรอครับหลวงพ่อโต
ครับ
ทำไมได้ชื่อว่าหลวงพ่อโตครับ
ตัวมาก่อนที่ ก่อนที่จะไปนั่นพระพระบาทแวะไปก่อนเพราะว่า พระเมื่อก่อนนี้ไอ้พระเมื่อก่อนนี้พระโบราณจะมีบงโบสถ์เป็นมีธงมีถ้ำ
อืม
ธงมีหนอง
อ๋อ สมเด็จพุทธจารย์โตนะบ่เดินธุดงค์มานี่บ่
อ่า
อ๋อ อ่า
ดอกไม้มีตรงนี้นี่ แล้วก็มือแล้วนี่เราไปหน้ากัน มือ เล็กโต พระเดิม พระปาพระเปิ่น
โอ้ เป็นรอยมือขนาดนั้นเลยบ่
อ้าวของโบราณอ่ะ
อ๋อ อัศจรรย์แท้นี่ โอ้
อาจารย์สายมีตีนอ่ะ
เอามือประทับปุ๊บเป็นรอยมือเลย
นี่
แสดงว่าทรงฌานอย่างยิ่งเลย
นี่อะไร หน้าปก
อ๋อ เป็นนาคปก
ไม่ได้ มันตัวเรื่อยๆนู่น
อืม
แล้วนี่ก็ ใครลืมพระศิวะ แล้วนี่ก็ คาน กุดของ รอแปดรอเก้าผมไม่ทราบเนี่ยมันพกเสียงเนี่ย
อืม
ดอกไม้มีเทพเทียนมี
ข้างในเย็นมากเลยเนาะ
เย็นทางธรรมชาติเนี่ย
เย็นมาก น่าจะมีเหล็กไหลนะเนี่ย
นู้ไม่ออก
อืม เดี๋ยวกราบไหว้ก่อน